สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเจ๊ต้อยพาเพลินอีกแล้วค่ะมื้อนี้มื้อนี้เจ๊ต้อยพาพี่พาน้องมากิน อาหารประจำช่องค่ะ ส้มเนื้อจ้ะพี่น้องจ๋าส้มเนื้อ สั่งมาจากห่อเบิ้งนับเบิ้งก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าห่อจ้ะพี่น้องจ๋า เก้าห่อค่ะเดี๋ยวพาพี่พาน้องแกะออกเลยเนาะค่ะ อาหารประจำช่องเลยล่ะค่ะกินกินดูอยู่ค่ะ เอ๊ะแต่ว่าเดือนนี้ท่านได้กินอยู่ค่ะ แกะออกเลยเนาะค่ะ สีงามๆจ้ะ กล่อง กล่องเจต่อยสีบ่งามเด้อค่ะแต่ว่าของจริงเพิ่นสีสวยอยู่เด้อจ้ะ กินข้าวกันละบ่จ้ะตอนนี้เจต่อยกินประมาณสี่โมงแลงเด้อค่ะพี่น้องจ้ะ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงรวมเลยค่ะ แกะหลายๆเนาะค่ะ แกะกันแบบนี้ไปเลย ก็ถือว่าพอกินอยู่เนาะจ้ะอันละยี่สิบบาท ก็ถือว่าพอกินอยู่จ้ะ นี่แนวแกมค่ะมื้อนี้ แนวแกมกับ ห่อส้มจ้ะ นี่ค่ะวางอย่างสี่เลยเนาะจ้ะ วางอย่างนี้กันไปเลยพี่น้องเอ้ย โชว์โชว์กันไปเลยจ้ะ พริกดิบ โอ้ยน้ำลายแตกอุ้ย ซูนซูนพี่น้องเอ้ย ลนละซุนเพิ่นลนละจ้ะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นกระเทียมบ่ได้กระเทียมกีบหน่อยมาเด้อค่ะเลยได้กีบใหญ่มากมื้อนี้ ได้กีบใหญ่ก็กินกีบใหญ่แหละเนาะพี่น้องจ้ะ กินมันโลด อ่ะโชว์งามๆโชว์เบิดนี่ล่ะเอา โอเค พริกแดงตกแต่งในจักหน่อยเนาะจ้ะ อ่ะ สิได้คือ งามๆในจักหน่อย อ่ะเป็นจะได้พี่น้องเป็นตะกินแล้วบ่ ผักบ่มีหยังเด้อค่ะเจ๊ต้อยบ่ใส่ผักค่ะกินแค่นี้จากมื้อนี้มาจากพี่น้องจ๋าลงมือกันเลยค่ะ มาจากพี่น้องจ๋าได้ของห่อมาคือเก่าค่ะมื้อนี้ เอาออกมาวางเลยเนาะค่ะพี่น้องจ๋า วางเลยจ้ะ กินเรียวตี้ไปเลยจ้ะมื้อนี้ อืม เสาเทียงร่วมเลยจ้ะ คำใหญ่ๆไปเลยค่ะพี่น้องจ้ะ อืม มาจ้ะ เอาพริกหน่วยใส่เลยค่ะ อุ้ยอุ้ยคำเขารุดพี่น้อง มักคักจ้ะ มันเป็นอาหารที่มักเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเว้ากันบ่ได้ดอก อืม อืม ของแท้จ้ะบักพริกของแท้ โอ้เริ่มเผ็ดแล้วด้วยจ้ะเหงื่อเริ่มแตกแล้ว เดี๋ยวนี้ลิ้นบ้างจ้ะ กินเผ็ดแน่กะ มื้อนี้กินส้มเนื้อ ก้อยไข่มื้อมื้อวานนี่ก็โอ้เด็ดแฮงจ้ะ ครั้งแรกของปีเด้อจ้ะก้อยไข่มดแดงเมื่อวานน่ะ เหลือสามห่อจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้ะ ถ้ากินส้มเนื้อ เจ๊ต้อยกินแค่นี้เลยจ้ะ แค่นี้เลย อิ่มค่ะ คันเผ็ดแห้งๆเหงื่อแตกเบิดเลยค่ะเนี่ย เผ็ดจ้ะ ทั้งเผ็ดทั้งอิ่มจ้ะพี่น้องจ้ะ อ้าย เหลียวเห็นดาวเลยค่ะ กัดบักพริกมาเนี่ย เอาละจ้ะพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้เนาะจ้าเจ๊ต้อยกับพาพี่พาน้องมากินส้มเนื้อกับข้าวเหนียวคือเก่าค่ะแซ่บค่ะพี่น้องจ้า อิ่มแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้เจ๊ต้อยกับสิขอลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้เด้อจ้าไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้เจ๊ต้อยไปแล้วค่ะสวัสดีจ้า